ถ้าฝ่ายค้าน ไม่เล่นการเมืองจนเกินไปเมื่อวานนี้ครับ การประชุมก็จะราบรื่น ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เล็กๆมิต้าไม่ใหญ่ๆมิต้าทำฝ่ายค้านไม่ใช่ครับ ฝ่ายค้านทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก การเลื่อนญัตติเพื่อจะพิจารณากฎหมายในสัปดาห์ต่อไป มันอยู่ในข้อบังคับอยู่แล้วครับ ว่าวันพุธต่อไป วันพฤหัสต่อไปนั้นจะมีการพิจารณา ระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างไรก็เป็นรูปแบบ ประเพณีมาแต่โบราณกาลแล้วครับเขาก็เลื่อนกันมาอย่างนี้ แต่พรรคฝ่ายค้านปัจจุบันเล่นการเมืองจนจุกเลยครับ ขัดขวางทุกเรื่อง หาว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ไม่ให้ความสนใจเกี่ยวกรณีความเดือดร้อนจากแผ่นดินไหวซึ่งเกิดขึ้นตึกถล่มตึกสตง.ถล่มอะไรทำนองนั้นครับ เอาอะไรมาพูดครับ การที่แผ่นดินไหวสร้างความเศร้าสลดเสียใจให้แก่ บุคลากรทุกๆคนประเทศไทยทุกๆคนนายกรัฐมนตรีผู้ว่ากทม.รองผู้ว่ากทม.ส่วนราชการ ทุกส่วนครับต่างชาติเข้ามาช่วยเหลือกันอย่างที่เห็นครับ เราช่วยเหลือด้วยน้ำจิตน้ำใจที่ห่วงหาอาทรจริงๆ กล่าวหาว่าฝ่ายรัฐบาลไม่สนใจเรื่องแผ่นดินไหวเป็นการกล่าวหาเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเพื่อจะผลักภาระว่ารัฐบาลไม่สนใจเรื่องแผ่นดินไหวไม่สนใจความเดือดร้อนครับสักแต่ด่านะครับผมว่าเล่นการเมืองเบาๆลงหน่อยนะ น้องจ๋าเล่นเบาๆลงมาหน่อยเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นที่แก้ไขปัญหา ญัตติโดยวาจาเรื่องแผ่นดินไหวก็ได้พูดจากันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทุกคนรักชาติบ้านเมืองทุกคนห่วงหาอาทรเหมือนกันนะครับให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ อย่าเล่นการเมืองจนเกินไปถ้าฝ่ายค้านทำอย่างนี้นะครับผมว่าอนาคตคุณเป็นฝ่ายค้านอาชีพอย่างแน่นอนเป็นฝ่ายค้านถาวร การแก้ปัญหาเรื่องตึกถล่มมันมีปัญหา ที่จะต่อเนื่องกันมากมายเรื่องแผ่นดินไหวศูนย์กลางเกิดที่ประเทศเมียนมาผลสะเทือน มาถึงประเทศไทยก็แก้ไขปัญหากันไปนะครับ ผู้แทนราษฎรไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งเหมือนกันอยากให้สภาราบรื่นอย่าเล่นการเมือง <laughs> หวังแต้มหวังทำลายคนอื่นจนลืมว่าสิ่งที่ตนเองชี้นิ้วไปนั้นนะครับ1นิ้วไปหาคนอื่นอีก3นิ้วมันชี้เข้าหาตนเองมันเป็นฝ่ายค้านทารกมันเป็นฝ่ายค้านไร้เดียงสาเอาชนะค้าขานโดยไม่รู้จักกาลเทศะครับฝากไว้นะครับ